นักเตะสไตล์ Creative Playmaker คือผู้เล่นที่ใช้ประโยชน์จากพื้นที่เปิดหรือพื้นที่ว่างในการรับส่งบอล ช่วยให้ป้องกันไม่ให้เสียการครองบอลได้ง่ายในขณะทำเกมรุก และยังช่วยสนับสนุนเติมขึ้นไปทำสกอร์บ้างในบางโอกาส ตำแหน่งที่แสดงผล เอส เอส อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แอล ดับเบิลยู เอฟ เอ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ แอล เอ็ม เอฟ นะครับผม ตัวอย่างรูปแบบการเคลื่อนที่ในเกม ในจังหวะนี้จะเห็นได้ว่าชนาธิปจะยืนตำแหน่งที่สูงกว่า แต่เขาก็จะถอยลงมารับบอลนะครับผม แต่พอหลังจากที่จ่ายบอลไปแล้ว เขาก็จะเคลื่อนที่หาตำแหน่งพื้นที่ว่างในการรอรับบอลอีกทีนะครับ หรือแม้ขณะเสียการครองบอล นักเตะตำแหน่งนี้ก็จะวิ่งลงมาตั้งรับด้วยทันทีนะครับผม และเรามาดูจังหวะนี้นะครับผม ขณะขึ้นเกมรุกนะครับผม นักเตะตำแหน่งนี้ก็จะวิ่งเพื่อขึ้นไปหาพื้นที่ว่างในการ support ตรงพื้นที่ว่างทันทีนะครับ ครับ หลังจากจ่ายบอลนะครับ ในจังหวะนี้ก็ทำท่าโบกมือขอบอลจะ เขาจะพยายามขอเล่นบอลตลอดนะครับผม นัก นักเตะตำแหน่งนี้เพื่อจะทำการสร้างสรรค์เกมรุกจากแดนกลางนะครับ ครับเนี่ยครับเห็นไหมก็จะวิ่งฉีกหาพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็พยายามโบกมือตลอดครับเนี่ย ก็จะวิ่งสอดหาพื้นที่ว่างนะครับผม นี่ครับ วิ่งแบบเหยาะๆเรื่อยๆนะครับผม เพื่อมาเคาะบอลต่อบอลนะครับผม จะไม่ เนี่ยจังหวะนี้ก็มีวิ่งเติมขึ้นไปบ้างนะครับ แต่ว่าจะไม่ดันขึ้นสูงมากนะครับผม ก็สรุปนะครับผม ในนักเตะสไตล์ Creative Playmaker นะครับผม เหมาะมากครับผมสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบสไตล์เกม Position นะครับผม ในการต่อบอล ครองบอลแบบนานๆนะครับผม ก็คือจะทำให้ครองบอลได้ดีมากๆนะครับผม แล้วก็นักเตะสไตล์นี้ส่วนใหญ่ก็จะมีทักษะการ ครองบอลแล้วก็จ่ายบอลได้ดีนะครับ ซึ่งข้อเสียนะครับผม นักเตะสไตล์นี้จะวิ่งขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับผม ทำให้ stamina หมดเร็วนะครับ ทำให้นักเตะเหนื่อยเร็วมากนะครับ ก็ต้องฝากไว้คิดนะครับผม โอเคนะครับผม ในคลิปนี้ผมก็ อยากแสดงให้เห็นถึงภาพตัวอย่างนะครับ ในขณะการเคลื่อนที่ที่เราไม่ได้กดชิ่ง one two นะครับ เป็นการปล่อยให้นักเตะวิ่งตามอิสระตามสไตล์ของเขานะครับ บางคนก็ สังเกตบางคนก็ไม่สังเกตครับว่าวิ่งแบบไหน เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะชอบบังคับสั่ง one two นะครับ ซึ่ง การสั่ง one two สั่ง pass and move อย่างเงี้ย มันจะเป็นการบังคับให้วิ่งพุ่งขึ้นไปข้างหน้าซะส่วนใหญ่นะครับผม คือมันเป็นการเจาะลึกแบบ ให้เห็นภาพชัดๆนะครับผม อยากให้ทุกคนดูภาพตามนะครับว่านักเตะสไตล์นี้มีการเคลื่อนที่แบบไหนครับผมก็วันนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม แล้วมาพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ